ครับ สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอล ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และก็ผลการจับสลากยูโรปาลีก และก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาชมกันเลยครับ ฟุตบอล บุนเดสลีกานะครับ คืนวันศุกร์นะครับ เสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับ เปิดบ้านเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์อย่าง เฉียดฉิวนะครับ สามประตูต่อสองนะครับ โดยครึ่งแรกครับ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ และเริ่มครึ่งหลังเสือเหลืองมานำก่อนจากเรน่านะครับ ก่อนที่จะมาโดนตีเสมอนะครับ และก็ สามารถยิงขึ้นนำอีก จาก เบลลิงแฮมนะครับ แต่ก็โดนตีเสมอนะครับ และในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งครับช่วงทดเวลานะครับ ฮาลันด์นะครับมายิงประตูชัยทำให้เสือเหลืองเก็บสามแต้ม เสือเหลืองขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับ มีหกคะแนนนะครับ แต่แข่งมากกว่าทีมอื่นหนึ่งนัดนะครับ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์มีสี่คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนผลฟุตบอลเกาโชซีเรียคืนวันศุกร์นะครับ เวโรนานะครับ เปิดบ้านแพ้แชมป์เก่าอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อสามนะครับ เวโรนานำไปก่อนนะครับใน ครึ่ง แรกนะครับ อินเตอร์มาตีเสมอ จากมาร์ติเนสเลยครับ และก็ มา ยิงสองประตูจากนักเตะใหม่นะครับ กอเรอานะครับที่เพิ่งย้ายมาจากลาซิโอนะครับ ยิงคนเดียวสองประตูนะครับทำให้เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เก็บสามแต้มนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับมีหกคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ นะครับ คู่แรกนะครับมายอร์ก้านะครับ เอาชนะเอสปันยอนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจาก การทำประตูของโรดริเกสนะครับ อีกคู่นะครับเจ้าของข่าววาเลนเซียนะครับเปิดบ้าน เอาชนะอาราเบสสามประตูต่อศูนย์นะครับ จากดานิเอลวอตนะครับ และโซเยอร์แล้วก็ตามด้วยกูเดสนะครับ เก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ การจับฉลากฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม เอ นะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ อยู่กับ กลาสโกแรนเจอร์นะครับ ก็สปาร์ตาปรากแล้วก็บอนบี้ครับ กลุ่ม B นะครับโมนาโกนะครับ อยู่กับ พี เอส วี ไอโอเว่นนะครับ แล้วก็เรอัลโซซิดัดนะครับ ทีม อีกทีมหนึ่งก็คือสโตมการ์ดนะครับ กลุ่ม C นะครับ นาโปลีนะครับ อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็สปาร์ตักมอสโกแล้วก็ อีกทีมหนึ่งก็ลีเกียวอร์ซอนะครับ กลุ่ม D นะครับโอลิมเปียกอสนะครับ อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเฟเนบาเช่ แล้วก็อันสเวิร์ธนะครับ กลุ่ม E นะครับลาซิโอนะครับ อยู่กับโลโกโมทีฟมอสโกนะครับ แล้วก็โอลิมปิกมาเซย์ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ กาลาตาสลายนะครับ กลุ่ม F นะครับ บาก้านะครับ อยู่กับเรดสตาร์เบลเกรดนะครับ ลูโดโกเลตนะครับ แล้วก็ มิดทิลันนะครับ กลุ่ม G นะครับ กลุ่ม G ก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ อยู่กับเซลติกนะครับ แล้วก็เรอัลเบติสนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับเฟเรนวารอสครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่ม H นะครับ ก็มีไดนาโมซาเกร็บนะครับ อยู่กับ เก้งนะครับ แล้วก็ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็อีกทีมหนึ่งก็คือราปิดเวียนนานะครับ ผลการจับฉลาก ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ คอนเฟอเรนซี่นะครับ เป็นถ้วยใหม่ ของบอลยุโรปนะครับ ถ้าใครได้แชมป์ถ้วยนี้ก็ ฤดูกาลหน้าจะได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ กลุ่ม A นะครับ ฮักลินนะครับ แล้วก็มีมัคคับบี้ เทลอาวีฟนะครับ อาราเทิร์ส แล้วก็เฮลซิงกินะครับ กลุ่ม B นะครับ มีแกนนะครับ มีปาร์ติซานนะครับ มีฟอร่า แล้วก็อานอโทซิสนะครับ กลุ่ม C นะครับ มีโรม่า มีซอเรียนะครับ ซี เอส เอ เค โซเฟียนะครับ แล้วก็โบโดกิมนะครับ กลุ่ม D นะครับ มี อาร์ แซด อักมานะครับ ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับ ยับโนนิก ยับโลนิกนะครับ แล้วก็ลานเดอร์นะครับ กลุ่ม E นะครับ มีสลาเวียปาร์คนะครับ มีเฟอร์ยนูดนะครับ ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับ แล้วก็บัคฮาบี้ไฮฟานะครับ กลุ่ม F นะครับ มีโคเปนเฮเกนนะครับ พี เอ โอ เค นะครับ สโลวาบาติสลาวา แล้วก็ลินคอนนะครับ กลุ่ม G นะครับ มีท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ จากอังกฤษนะครับ มีแลนด์นะครับ แล้วก็วินเทส แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือโมล่านะครับ กลุ่ม S นะครับ มีบาเซิลนะครับ คาราบัก แล้วก็ไคลาส อีกทีมหนึ่งคือ โอโมเนียนะครับ ซึ่งบางทีมเราไม่รู้จักเลยนะครับ